สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ที่นี่ วิส เขาเรียกอะไรนะคะวิสบักเกนนะคะ ถ่ายวิดีโอนิดนึงค่ะ เพราะว่า เจอแม่น้ำนะคะ เดี๋ยว เราจะไปดูแม่น้ำ แม่น้ำ Överkalix นะคะ แม่น้ำ Överkalix เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ถ่าย ไลฟ์สดนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้ อันนี้ด้านร้านอาหารนะคะ ที่ร้านเขาพักก่อนไหลมา อันนี้ เป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำ Överkalix ค่ะ โอ้ย มี stuga ด้วยนะคะ เขาเรียกบ้านพักนู่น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 ร้านอาหารนะคะ ข้างบนนู่นนะคะ นี่คือร้านอาหาร เดี๋ยว สรัญญาจะพา ไปใกล้ๆแม่น้ำ โอ้ครั้งแรกเลยนะคะ ที่มา โอ้โห เออเรามา ชมธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวสรัญญาขอปล่อยผมสวยๆหน่อยนะคะสรัญญาขอปล่อยผมปล่อยผม สวยๆหน่อย ใกล้ๆแม่น้ำสวยๆ <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้ สวยงาม โอ้ โอ้ย เออ โลกนี้เป็นของเรา โอ้ โหครั้งแรกเลยนะคะ เห็ดนะคะ มาหาเห็ดค่ะ มาหาเห็ดนะคะ มาเจอวิวสวยๆนู่นนะคะ ร้านอาหารเขาอยู่ข้างบนนู่นนะคะ โอ้ ที่นี่ Överkalix Sweden Överkalix อย่า ไม่รู้เลยนะคะ นี่ว่าเขามีเห็นแต่แม่น้ำนะคะ แม่น้ำกว้างใหญ่ แม่น้ำนี้ก็จะไหลรวมไปจนถึงนู่นเลยนะคะ ถึงรู้เร็วเลยนะคะ ร้อยกว่ากิโลนะคะ ร้อยกว่ากิโลเมตร ต้อง อืม ว้าว โอ้ย สวยงามนะคะ โอ้สลัญญา เห็ดเห็ดไม่ต้องแล้วค่ะ เริ่มร้อนนะคะ ร้อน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  อืม ดูเหมือนฝนจะตกอีกนะคะ สรัญญา แตนเตรน อันนี้ถุงนะคะถุงเอามาใส่เห็ดนี่นะคะ สวัสดีค่ะ อู้ วิวสวยนะคะ วิวสวยอากาศดีนะคะอากาศก็ดีอยู่ค่ะฝนจะตกบ้างไม่ตกบ้างนะคะ เสียดายนะคะเมื่อกี้ที่ไล่ป่าเห็ดนะคะอันนี้วิวทะเลอ๋อ น้ำใสสะอาดดีนะคะพูดถึง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้อีกด้าน วางบนถังนะคะโอ้ท้องฟ้าสวยงามนะคะ อืม ตันตรา ว้าว โอเคนะคะ ดูฝนท่าทางจะมา ยกใหญ่นะคะ ครึ้มเชียว อันนี้อีกแม่น้ำหนึ่งนะคะ Överkalix ค่ะ เหนือเหนือขึ้นมาอีกนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>